ต่อไปนะคะเรามาเรียนรู้กันถึงเส้นทางและกิจกรรมท่องเที่ยวในรูปแบบต่างๆที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะเพราะว่านักรีวิวเนี่ยค่ะจำเป็นต้องรู้ว่านักท่องเที่ยวอยากเที่ยวแบบไหนบ้างนะคะแล้วก็อยากที่จะรู้เรื่องอะไรบ้างในการท่องเที่ยวแต่ละรูปแบบอันดับแรกเลยค่ะคือการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมค่ะซึ่งการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมนั้นแบ่งเป็นการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์การท่องเที่ยวชมวัฒนธรรมและประเพณีแล้วก็การท่องเที่ยวที่ชมวิถีชนบทนะคะแต่เรายังสามารถแบ่งออกเป็น3ประเภทค่ะประเภทแรกก็คือการท่องเที่ยวที่ต้องการที่จะพาไปเห็นถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมเหล่านั้นที่เราพูดมาค่ะกับแบบที่2ค่ะพาไปดูถึงวัฒนธรรมที่ร่วมสมัยค่ะแตกต่างกันนะคะแล้วก็ประเภทที่3ไปดูถึงวัฒนธรรมสากลค่ะ3ประเภทนี้แตกต่างกันยังไงทุกคนคะแบบแรกค่ะคือการที่นักรีวิวเนี่ยพาเข้าไปดูว่าแหล่งท่องเที่ยวเหล่านั้นเนี่ยค่ะมีการอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมไว้อย่างไรบ้างนะคะเช่นนะคะการที่เราไปดูพื้นที่ที่เป็นชาวเขานะคะชาวเขาเนี่ยใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆยังไงนะคะการแต่งตัวแบบเดิมการใช้ชีวิตแบบเดิมอันนี้เนี่ยเรียกว่าการท่องเที่ยววัฒนธรรมแบบอนุรักษ์นะคะแต่แบบถัดไปค่ะคือการที่เราพาไปดูว่าวัฒนธรรมที่มีการนำมาร่วมสมัยกับวัฒนธรรมปัจจุบันยังไงนะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Inside Out คือการที่เรามีการพานักท่องเที่ยวไปดูว่าตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยมีการโชว์หรือแสดงออกถึงวัฒนธรรมที่เคยมีแต่ปรับให้เข้ากับวิถีปัจจุบันอย่างเช่นเราไปดูที่ถนนนางงามนะคะที่จังหวัดสงขลาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่นำเอาสถาปัตยกรรมแบบโบราณดั้งเดิมแต่มาทำเป็นร้านกาแฟสวยๆคนรุ่นใหม่ก็ไปนั่งเที่ยวได้นะคะไปชมได้แบบนี้เรียกว่าการนำไปชมวัฒนธรรมที่เป็นการร่วมสมัยนะคะส่วนแบบที่3ค่ะคือการนำไปชมวัฒนธรรมสากลคือการนำเอารูปแบบสากลนะคะแต่มาปรับใช้กับพื้นที่นะคะเช่นอะไรเช่น Starbucks สาขาไชน่าทาวน์นะคะหรือสำเพ็งเยาวราชนะคะ Starbucks เนี่ยเป็นร้านที่เป็นสากลก็คือมีอยู่ทั่วโลกนะคะแต่เมื่อมาอยู่ในเมืองไทยมาอยู่ในเยาวราชการตกแต่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบจีนไทยด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมจึงสามารถนำเสนอในรูปแบบของนักรีวิวได้ประมาณ3รูปแบบด้วยกันอย่างที่กล่าวไปนะคะทีนี้ค่ะกิจกรรมหรือสถานที่ที่เราจะพาเขาไปดูนะคะมีอะไรได้บ้างนะคะอันดับแรกค่ะแน่นอนพลาดไม่ได้ถ้าเมืองเมืองนั้นมีมรดกโลกนะคะต้องพานะคะถ้าเราเป็นนักรีวิวสายวัฒนธรรมต้องพาไปดูมรดกโลกหรือมรดกของชาติหรือมรดกท้องถิ่นสิ่งที่ตกทอดต่อยอดมาอย่างยาวนานนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือกิจกรรมนะคะโบราณสถานค่ะอย่างที่2ถ้ามีโบราณสถานที่น่าสนใจก็ควรที่จะพาไปนะคะอย่างที่3คือห้องแสดงงานศิลปะค่ะสำหรับคนไทยเนี่ยเรื่องของการแสดงงานศิลปะอาจจะไม่ได้รับความนิยมมากนักนะคะแต่ถ้าที่ไหนมีนะคะงานแสดงศิลปะนี่คือสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เป็นความลึกซึ้งของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเป็นอย่างมากนะคะต่อไปคือพิพิธภัณฑ์ค่ะบางที่เนี่ยมีพิพิธภัณฑ์ที่น่าสนใจแล้วก็สามารถบอกเล่าเรื่องราวนะคะถึงวัฒนธรรมดั้งเดิมของพื้นที่เหล่านั้นได้อย่างดีมากๆนะคะต่อไปคือเทศกาลและงานเฉลิมฉลองต่างๆค่ะอันนี้เนี่ยอย่างที่เรารู้กันนะคะบุญบั้งไฟเราก็จะไปดูกันนะคะงานเดือน10เราก็จะมาดูกันนี่แหละค่ะคือเรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่พาไปดู เทศกาลและการเฉลิมฉลองนะคะ ต่อไปค่ะที่เราอาจจะนึกไม่ถึงคือโรงภาพยนตร์และโรงละครค่ะ ในแต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะมีโรงภาพยนตร์หรือโรงละครเป็นของตัวเองนะคะ ก็จะมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันนะคะ ก็สามารถพาหรือรีวิวให้กับนักท่องเที่ยวดูได้นะคะ ต่อไปค่ะ นึกไม่ถึงแน่นอนคือบาร์ไนท์คลับแล้วก็ที่เต้นรำค่ะ แต่ละพื้นที่เนี่ยมีลักษณะของสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ สามารถรีวิวได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ร้านอาหารรวมถึงงานแสดงคอนเสิร์ตนะคะ 3-4 อย่างหลังเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นวัฒนธรรมยังไง แต่ว่าจริงๆแล้วนะคะ แต่ละพื้นที่ที่มีการแสดงสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็มักจะมีเสน่ห์และกลิ่นอายที่แตกต่างกันนะคะ ต่อไปค่ะ เส้นทางและกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ เชิงนิเวศคืออะไร คือเป็นแหล่งท่องเที่ยวพื้นที่ที่มีการอนุรักษ์ธรรมชาติและสภาพแวดล้อมนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเนี่ยค่ะเข้าไปได้ศึกษาเรียนรู้ถึงสภาพแวดล้อมเหล่านั้นนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้แสดงถึงความรับผิดชอบนะคะ ที่จะมีต่อแหล่งท่องเที่ยวเหล่านั้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีโอกาสให้เราเนี่ยซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวคืนประโยชน์กลับคืนสู่ธรรมชาติได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญอาจจะนะคะมีหรือไม่มีก็ได้คือเอื้อประโยชน์ให้กับชุมชนและท้องถิ่นเหล่านั้นด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราไปท่องเที่ยวที่บ้านแหลมนะคะ บ้านแหลมโฮมสเตย์จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยไปถึงนะคะ ก็จะเจอกับป่าชายเลนนะคะ นั่งเรือออกไปนะคะ จะเจอกับวิวทิวทัศน์ธรรมชาติสวยงามมากเลย พื้นที่เหล่านั้นไม่ทำลายธรรมชาติเลย และที่สำคัญนักท่องเที่ยวสามารถไปปลูกป่าชายเลนเพิ่มได้ด้วยนะคะ ลักษณะเหล่านี้เนี่ยค่ะเราเรียกว่าการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ แต่นะคะ ถ้านึกไม่ออกนักรีวิวนึกไม่ออกว่าเอ๊ะอะไรบ้างล่ะนะคะ พาไปดูกันนะคะ อันดับแรกค่ะ การเดินป่ารีวิวการเดินป่าในแต่ละพื้นที่ก็เป็นท่องเที่ยวเชิงนิเวศค่ะ ศึกษาธรรมชาตินะคะ แถวนั้นมีนกสายพันธุ์อะไรบ้างนะคะ มีพืชสายพันธุ์อะไรบ้าง มีธรรมชาติอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็เป็นพิเศษสำหรับพื้นที่นั้นๆบ้างนะคะ กิจกรรมถ่ายรูปค่ะ พาไปดูว่าถ่ายรูปแล้วสวยแบบไหนนะคะ บอกได้เลยนะคะ นักท่องเที่ยวสายนิเวศเนี่ยชอบมากๆ ถ้าหากว่าเห็นพวกเราเนี่ยรีวิวถ่ายรูปที่มันแปลกๆ แล้วมีเฉพาะพื้นที่เหล่านั้นนะคะ บางพืชบางชนิดเนี่ยค่ะพอเห็นแล้วเขาบอกว่าเขาต้องมาดูให้ได้ นกบางชนิดเห็นแล้วพลาดไม่ได้ ผีเสื้อบางประเภทมีแต่พื้นที่ตรงนี้นะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นจุดเด่นมากๆนะคะ แล้วก็กิจกรรมส่องนกดูนกค่ะ รวมถึงพาไปเที่ยวถ้ำปีนถ้ำไปดูถ้ำนะคะ ความสวยงามภายในถ้ำเป็นยังไง เหล่านี้เนี่ยค่ะเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวหรือสิ่งที่นักรีวิวสามารถพาไปดูผ่านทางช่องทางของพวกเราได้นะคะ รวมถึงการศึกษาถึงท้องฟ้าและดาราศาสตร์ค่ะ บางพื้นที่เนี่ยดูดาวแล้วสวยมากๆเลย ดูดาวที่อื่นไม่เหมือนพื้นที่ตรงนี้นะคะ หรือพาไปล่องเรือค่ะ พาไปล่องเรือดูธรรมชาติตามเส้นทางต่างๆนะคะ แล้วก็พาไปพายเรือค่ะ เมื่อก่อนเนี่ยคนไทยเราอาจจะไม่คุ้นชินพายเรือคิดถึงแต่เรือหางยาวนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยเรือแคนูก็มีนะคะ เรือใบก็มีนะคะ เรือบดก็มีเรือคายักก็มีหลากหลายรูปแบบมากก็นับอยู่ในท่องเที่ยวเชิงนิเวศได้นะคะพายเพื่อดูธรรมชาติสองข้างทางนะคะ นึกไม่ออกนึกถึง จังหวัดราชบุรีนะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่คนพายเรือไปดูหิ่งห้อยนะคะ เยอะนะคะ ต่อไปเป็นกิจกรรมดำน้ำชมปะการังค่ะ อาจจะเป็นดำน้ำตื้นหรือดำน้ำลึกก็ได้นะคะ เป็น snorkel หรือเป็นสกูบ้าก็ได้นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่สามารถนำเสนอออกไปได้สำหรับนักท่องเที่ยวเชิงนิเวศค่ะ ทีนี้นักท่องเที่ยวอีกสายหนึ่งที่พลาดไม่ได้ในยุคนี้แล้วก็กำลังเป็นที่โด่งดังมากๆ คือนักท่องเที่ยวสายมูนะคะ เส้นทางและกิจกรรมทำอะไรได้บ้างนะคะ ขออนุญาตบอกก่อนเลยว่าสายมูคืออะไรนะคะ สายมูหรือมูเตลูคือสายท่องเที่ยวเชิงความเชื่อนะคะ เชิงความเชื่อและความศรัทธานะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับศาสนาหรือไม่ก็ได้นะคะ การท่องเที่ยวเหล่านี้นะคะไปด้วยความเชื่อว่าเมื่อไปแล้วจะเกิดเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะคะ แล้วเราจะรีวิวอะไรได้บ้างนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ สถานที่มูเหล่านั้นนะคะ สถานที่ที่เราจะไปเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ ที่ตั้งอยู่ตรงไหนมีชื่อเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วเมื่อไปถึงแล้วต้องไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนนะคะ ชัดเจนขนาดนี้นะคะ ไม่ใช่ไปวัดนี้เฉยๆหรือไปตรงจุดนี้เฉยๆนะคะแต่ต้องบอกด้วยค่ะว่าไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์ไหน ตรงนั้นเนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไง มีความศักดิ์สิทธิ์ยังไงทำไมคนถึงเชื่อว่าตรงนั้นเนี่ยศักดิ์สิทธิ์รวมถึงข้อปฏิบัติว่าไปถึงแล้วต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะ แต่งกายยังไงนะคะ มีข้อห้ามอะไรบ้างที่ห้ามทำอาจจะนึกไม่ถึงนะคะ แต่หากว่าเป็นการรีวิวท่องเที่ยวสายมูเนี่ยจะต้องบอกด้วยค่ะว่าแหล่งท่องเที่ยวเหล่านี้ หรือพื้นที่ตรงนี้จุดนี้มีพุทธคุณหรือมีบารมีในเรื่องอะไรนะคะ ไปแล้วขอเรื่องอะไรนะคะ ท่านเคยให้พรในเรื่องอะไรบ้างนะคะ และที่สำคัญสุดท้ายพลาดไม่ได้ต้องเอาอะไรไปนะคะ เพราะนักท่องเที่ยวจะต้องนำอะไรไปสักการะไปกราบไหว้หรือไปแก้บนด้วยอะไรบ้างนะคะ สายสุดท้ายค่ะเป็นสายชิคสายชิลแล้วก็เป็นสิ่งที่ตอนนี้ต้องห้ามพลาดไปแล้วสำหรับการท่องเที่ยวนะคะ ก็คือสายคาเฟ่ค่ะ หลายครั้งที่เจอนะคะ เส้นทางท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวสายอะไรก็ตาม ก็จะมีคาเฟ่ค่ะ ร้านกาแฟใส่เข้าไปด้วยนะคะ อยู่ในเส้นทางท่องเที่ยวนะคะ เพราะอะไรเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนก็รู้สึกว่าเมื่อไปที่ร้านกาแฟนะคะ นอกจากจะได้การกินกาแฟแล้วก็รู้สึกผ่อนคลายนะคะ แล้วก็รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ตรงนั้น ซึ่งมีสถาปัตยกรรมหรือมีบรรยากาศที่แตกต่างกัน สิ่งที่เราต้องรีวิวมีอะไรบ้างนะคะ ข้อแรกเลยคือมีการตกแต่งแบบไหนบ้าง สถาปัตยกรรมเป็นยังไง มีความสวยงามเป็นยังไง แล้วมีจุดเช็คอินตรงไหนนะคะ ถ่ายรูปตรงไหนได้บ้างนะคะ อย่างที่2ค่ะ ร้านนี้มีจุดเด่นยังไงนะคะ ไปแล้วคาเฟ่ต่างๆเนี่ยทุกร้านก็คือขายกาแฟค่ะ แล้วมันมีจุดเด่นยังไงล่ะ แต่ละร้านแตกต่างกันยังไงนะคะ บางร้านจุดเด่นอยู่ที่การชง บางร้านจุดเด่นอยู่ที่เมล็ดกาแฟ บางร้านจุดเด่นอยู่ที่เมนูนะคะ เพราะฉะนั้นจุดเด่นของแต่ละร้านไม่เหมือนกันก็ต้องบอกนะคะ อย่างที่ 3 คือแล้วเมนูอาหารเมนูกาแฟของร้านนั้นๆ มีอะไรบ้างนะคะ มีเมนู signature หรือเปล่า เมนูต้องห้ามพลาดหรือเปล่านะคะ เราต้องถ่ายรูปให้เขาเห็น รวมถึงราคานะคะทำไมต้องบอกราคาด้วย เพราะนักท่องเที่ยวจะได้รู้ไปก่อนนะคะ หากว่าที่นั่นเนี่ยมีเมนูพิเศษ เมนูที่ราคามากกว่าปกติ นักท่องเที่ยวก็จะได้รู้และเตรียมตัวเอาไว้ด้วย รวมถึงสุดท้ายก็คือบรรยากาศภายในร้านนะคะ ความรู้สึกที่เราไปนั่งในร้านนั้นแล้วรู้สึกยังไงนะคะ บรรยากาศโดยรวมเป็นยังไงนะคะ เป็นเบาๆสบายๆหรือเป็น ในลักษณะของตื่นเต้นร่าเริงนะคะสิ่งเหล่านี้เนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่เราสามารถรีวิวนะคะให้รู้ว่าเมื่อเราไปถึงที่นั่นนะคะจะเจออะไรบ้างนะคะและทั้งหมดนี้เนี่ยค่ะเป็นรายละเอียดคร่าวๆนะคะของเส้นทางและกิจกรรมท่องเที่ยวที่นักรีวิวควรที่จะรู้ค่ะ